สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธนะครับทาง YouTube Channel ของช่องอาจารย์ยุทธนะครับวันนี้ผมจะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดนะครับ ในลัคนาสถิตณราศีตุลประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช 2563 นะครับชาวราศีตุลในช่วงเวลานี้นะครับ เรียกได้ว่านะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเรื่องของการเงินการทองช่วงนี้นะครับครึ่งเดือนแรกยังไม่ใช่จังหวะทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่นะครับแต่เรื่องของหน้าที่การงานมีเหตุอาจจะต้องปรับปรุงต่อเติมเปลี่ยนแปลงซ่อมบ้านซ่อมรถสักเล็กน้อยนะครับถึงจะดีกับดวงชะตานะครับแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทำอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุเอาไว้บ้าง ประการต่อมาดาวประจำตัวอยู่ในเรือนมรณะให้ระมัดระวังเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยสำหรับชาวราศีตุลในเดือนเมษายนนี้นะครับเรื่องของการเงินนั้นนะครับหลังจากสงกรานต์ไปแล้วเรื่องของการเงินถึงจะขยับให้มันดีขึ้นนะครับต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ทำงานเช่นไม่ว่าจะเป็น น้องที่ทำงานร้านเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเด็กฝึกงานต่างๆนานาเรื่องของทิปเรื่องของการเงินจะเริ่มขยับขยายหลังจากช่วงสงกรานต์13เป็นต้นไป ประการต่อมานะครับเรื่องของคู่ครองและความรักช่วงนี้อาจจะต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นบ่อยสักเล็กน้อยนะครับ แต่คู่ครองของท่านนั้นในช่วงเดือนนี้เนี่ยหลังจากสงกรานต์ไปแล้วเนี่ยนะครับ คู่ครองที่ดีหรือท่านใดที่โสดได้เจอคู่ครองของชาวราศีตุลหลังจากนั้นเนี่ยแปลว่าคู่ครองจะพูดเยอะพูดมากจากเดิมเงียบไม่ค่อยพูดรอบนี้พูดจังเลยพูดไม่หยุดด้วยซ้ำไปนี่แหละครับลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีตุลที่จะเจอในช่วงของเดือนเมษายนนี้แต่ถ้าเกิดท่านใดที่บอกอยู่เงียบๆดีกว่าอาจารย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ค่อยพูดดีอยู่แล้วก็แปลว่าคุณก็จะเจอคู่ที่พูดขึ้นทำให้รำคาญแล้วก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งตลอดเดือน เมษายนอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์จรตามดวงชะตาอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันเอาไว้บ้างสักเล็กๆน้อยๆนะครับรวมไปถึงมีโอกาสที่ได้ร่วมหุ้นหรือว่าเจอคู่ครองจากต่างประเทศเช่นคนไทยเหมือนกันแต่เพิ่งบินกลับมาจากต่างประเทศเรียนจบมาหรือเราถูกส่งไปทำงานต่างประเทศแล้วก็ได้เจอกันอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชาวราศี ตุลในช่วงเวลาของเดือนเมษายนนะครับตลอด30วัน ท่านใดนะครับที่สนใจนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีนะครับโครงการเรื่องของโควิดที่จะมาช่วยทุกท่านนะครับเนื่องจากช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีหลายคนนะครับก็มีปัญหาเรื่องการเงินเยอะ ครับดังนั้นเนี่ยผมอาจารย์ยุทธนะครับมีกิจกรรมร่วมช่วยทุกคนคือเราจะดูดวงให้2คำถามในขณะเดียวกันค่าบูชาครูแล้วแต่ศรัทธาจะโอนชำระมานะครับแล้วแต่ท่านจะศรัทธาให้มาเลขที่บัญชีผมคือ 074-274-4906 ธนาคารกสิกรไทยนะครับ โอนเสร็จแล้วอย่างไรเสียหรือจะลงทะเบียนจองคิวก็ติดต่อมาได้ที่ 632 366 นะครับลงจองคิวไว้กับทางทีมงานก่อนก็ได้ค่าครูแล้วแต่ท่านจะให้แล้วท่านก็มาดู2คำถามอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเริ่มกิจกรรมตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม 2563 นะครับถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับ ประชาสัมพันธ์นะครับโครงการนะครับผมอาจารย์ยุทธจะมีการสอนนะครับวิชาโหราศาสตร์นะครับที่โรงแรมแกรนด์เมอร์เคียวพระราม 9 นะครับผม เริ่มสอนวันที่ 10 พฤษภาคม 2563 นะครับจนถึงนะครับวันที่ 29 มิถุนายน 2563 ทั้งหมด 8 สัปดาห์ 8 ครั้งนะครับสอนทั้งหมดเต็มวันเต็มชั่วโมงเริ่มที่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับมีเบรกเช้าเบรกบ่ายให้รวมไปถึงอาหารกลางวันเป็นบุฟเฟ่นานาชาติตลอดนะครับตลอด การเรียนการสอนใครที่ลงทะเบียนเรียนตอนนี้นะครับหลักสูตรเดือนมีนาคมอยู่ที่ 27,000 บาทแต่ใครที่ลงทะเบียนเดือนเมษายนเราจะปรับราคาขึ้นที่ 32,000 บาทนะครับเรียกว่าราคานี้รวมทุกอย่างแล้วอาหารการกินทุกอย่างเรียกว่าเบ็ดเสร็จท่านมาแต่ตัวพร้อมกับเครื่องอัดเสียงนะครับเรียกได้ว่าท่านพกเครื่องอัดเสียงมาอัดฟังการบรรยายตลอดหลักสูตรได้แต่จะนำวิดีโอมาอัดไม่ได้นะครับขอเน้นย้ำสามารถนำนะครับเครื่องบันทึกเสียงมาอัดได้ด้วยความยินดีในระหว่างการเรียนการสอนระหว่างนั้นนะครับเราก็จะมีการตั้งกลุ่มไลน์ระหว่างเรียนสัปดาห์นี้ไม่เข้าใจมีตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นมาสอบถามขึ้นก็ได้หลังจากเรียนจบแล้วเรามีใบประกาศรับรองให้นะครับว่าได้เรียนกับทางเรามานะครับผม หลักสูตรนี้นะครับสอน 8 ครั้งโดยครั้งนี้จะมีกรณีพิเศษตรงที่ผมได้เชิญท่านอาจารย์พัฒนาพัฒนสิริมาร่วมสอนในครั้งนี้ด้วยนะครับท่านใดสนใจรายละเอียดรีบลงทะเบียนก่อนเต็มเพราะโอกาสนะครับแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลได้ที่ 092 363 2366 นะครับ สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ยุทธและทีมงานต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ